น้ำเต็มหมด
เออ ไปเฮาล่อง เฮาวิทน้ำออกก่อนเด้เนาะ เพราะเฮายังไม่ทันได้ตัดตัวนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวตักน้ำออกก่อน เออเดี๋ยวผมสิไปถอนลักหัวเจ้ามามาก่อนนี่เจ้าตักน้ำออกเลยเดี๋ยวสิตัด ท่อนนั่น โอ้ลุงสารเพิ่นก็ปลูกกล้วยได้พี่น้องเอ้ย กล้วยอีหยังนี่ จัก จักกล้วยอีหยังเขามาให้ก็เลยปลูก กล้วยน้ำว้าบ่นี่บ่ ยืมยืมเอาเสาหัวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ ลุงสารเพิ่นกำลังสิตักน้ำ เครื่องปั๊มน้ำที่ผมทำมานี่ มันดูดบ่ทันพี่น้องเอ้ยมันต้องเป็นซอกเล็กๆ
อืม
โอ้
นี่แหละ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย น้ำออกบ่อใสขนาดเลยน้ำนี่ น้ำใส โอ้มันสิย้อนกลับบ่ ฮะเดี๋ยววิทน้ำนะพี่น้องเอ้ย วิทน้ำเพื่อที่จะตัดกิ่ง ตัดรากมันออกนะ อืม โอ้วิทปุ๊บมันมันลงมาคือเก่าอีกเนาะ
ไว
นี่นะน้ำมองเจ้าวิทนี่นะ <laughs> เจ้าเขาบอกไปไกลๆนะ เออ วิทน้ำแล้วไหลขึ้นคือเก่า
นี่เนี่ย นี่เนี่ย เราเป็นที่เห็นอยู่ฮะ อืมดีเลยนะ
อืม เอา
อ๋อนั่นสิ
เจ้า
เราจะนั่งดูเลยกัน เราเลิกกันเลย
ตัก ตักเรื่อยๆเด้ออย่าหยุด อ่ะ อ่ะตักเรื่อยๆ
เนี่ยนะ อย่าให้เลย เจ็บเลยพี่
นี่นะทุกท่าน เออ โอ้ ถือเครื่องได้ เออ
คือโทรศัพท์เนี่ย
อิ่มแล้วบ่ข้าวนะอิ่มแล้วเนาะ เออ กินข้าวหมดหม้อ เออโตน้อยๆกินข้าวหมดหม้อ เหลืออีกรากอันสุดท้ายพี่น้องเอ้ย รากอันนี้แหละก็แล้วดอกนี่หักน้อยๆเฮาขุดมันแล้ว โอ้มันคือตักบ่ บ่สู่น้ำออกบ่เนาะ มันออกไวกว่าตักบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยมันไวกว่าพี่น้องเอ้ย มันออกไวกว่า
มันออกมืออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ออกมือมันออกเลย
เออ เออบ่สู่มันเฮ้ย เอาตักไปเรื่อยๆเอาเรื่อยๆ น่าจะขาดแล้วเด้ ขาดแล้วบ่เนาะ โอ้ขาดแล้วเนาะโอ้เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ย
ออกเลย
เฮ้ย
น่าจะออกเลยหรือเปล่า
มามามาเร็ว ออกแล้ว เอามาทา